สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่างนบ Channel นะครับ วันนี้มากับสูตร สูตรเหลวนะครับ ปรับปรุงล่าสุดนะครับ น่าจะ พร้อมจำหน่ายนะครับ ไม่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ลงตัวแล้วครับ มาทดลอง ไฟสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผ่านนะครับ ตัวนี้ผ่านน่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวมาลองชมผลงานกันดูนะครับ จุ่มตกเลยนะครับ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับนะครับ ไม่ต้องใช้มือจับเลยนะครับ วันนี้เอาเรือเล็กมาล่องล่องล่องเรือตกปลากดกันนะครับ มีตัวเป็นโดรนนะครับ ตัวนี้รอไม่นานนะครับ ต่อแล้วครับผม มาแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ นี่อากาศดีนะครับ จุ่มๆแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ให้ขอแค่ให้เหยื่อติดขึ้นมาก็พอนะครับ ตัวนี้จะเป็น สูตรเหลวจะเป็นสูตรที่ ใช้ความเร็วสักนิดนะครับ ปลาตอดทีสองทีไม่ติดก็คือ เอาขึ้นมาใส่เหยื่อใหม่ทันทีนะครับ เหยื่อมันจะหลุดเร็วนิดนึงนะครับ แต่ว่าปลาจะกินดีโคตรๆเลยครับ กินเร็วมากครับ คือรอวัดได้เลยนะครับเหมาะสำหรับเหมาะสำหรับ ใช้คันเดียวนะครับ แบบถือนะครับ ใช้ตกคันเดียวเลยนะครับ แล้วก็ถือรอวัดปลาได้เลยครับ ปลาต่อแล้วก็รอวัดได้เลยครับ ไม่โดนนะครับ ตอดครั้งหนึ่งก็รอให้มันตอดครั้งที่สองถ้าประมาณหนึ่งนาทีไม่ตอดก็คือเอาขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับ อ่ะไม่ตอดละขึ้นมาเลยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าตอดครั้งแรกไม่ติดก็เหยื่อก็จะน่าก็จะเกือบหมดแล้วครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ เราขึ้นมาเพิ่มเหยื่อได้เลยครับ มีหลายสูตรนะครับ สูตรใครชอบตกน้ำแรงๆก็จะมีสูตรเหนียวอีกต่างหากนะครับ มีทั้งหมดสามสูตรนะครับ อ่าแล้วแต่สภาพหมายสภาพน้ำไหลแรงไหลเบาน้ำนิ่ง มีทุกสูตรนะครับ แล้วแต่ลูกค้าถนัดสูตรไหนก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ อากาศร้อนมากครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปล่อยลงไปเวลาถึงพื้นแล้วเชือกมันจะหยุดวิ่งนะครับแล้วก็ ดึงสายขึ้นมานิดนึง นะครับ แล้วก็รอวัดได้เลยครับ ต่อแล้วครับ โอ้ตัวนี้ ดึงแรงมากนะครับ มาแล้วครับ เราจะได้ความเร็วด้วยนะครับ ไม่ต้องเช็ดมือนะครับไม่ต้องเสียเวลาเช็ดมือเท่าไหร่ครับ มาแล้วครับ ตอนแล้วครับ ไม่ถึงแป๊บเดียวนะครับผม ถ้ามีตัวแป๊บเดียวจริงๆนะครับ เหยื่อตกถึงพื้นปุ๊บก็ โดนเลยครับ ปลาก็กินเลยครับ ถ้าปลาเข้าก็รอไม่นานนะครับ แต่ถ้าปลาไม่เข้านะครับ ตกทั้งวันก็ไม่กินนะครับ ต้องหาหมายพยายามดูหมายให้ออกนะครับ ว่าจุดไหนพอจะมี พอเราตกไปสักห้านาทีสิบนาที ถ้ามันไม่กินก็คือย้าย ย้ายจุดตกเลยนะครับ ย้ายหมายนะครับ ถ้าจุดไหนมีตัวนะครับ ไม่เกินไม่เกินห้าถึงสิบนาทีครับ ไม้แรกไม้สองต้องต้องตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับตอดแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ไม่โดนน่าเสียดายนะครับตัวนี้ ปลามันจะขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับ มาเป็นชุดเป็นชุดนะครับก็ต้องรอ ใช้เวลาหน่อยนะครับ โอ้ยหลุด เสียดาย ปลาหลุด น่าจะไซส์สวยนะครับตัวนี้ ผมจะใช้เบ็ดตัวเล็กนะครับ คือ ผมจะเน้นตัวไว้ก่อนนะครับ จะเน้นตัวไว้ก่อนนะครับ ถ้าตัวใหญ่เข้าเราค่อย เปลี่ยนตัวเบ็ดอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ใช้เบอร์เก้านะครับ ถ้าตัวใหญ่เข้าก็จะใช้เบอร์สิบนะครับ เก้า เก้ากับสิบแค่สองเบอร์นะครับ น้ำประมาณสองเมตรนะครับ ตะกั่วผมใช้ห้ากรัมนะครับ สายหน้าก็จะเป็น สาย เอ็น สิบสอง ปอนด์นะครับ ส่วน สายหลักสายเมนก็จะเป็น พี อี พี อี หนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ส่วนคันก็จะเป็นคันอ่อนๆนะครับ นี่เวทน่าจะประมาณ หนึ่ง หนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่งถึงสาม สองถึงหก ประมาณนี้ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆหมุนขึ้นนะครับ คันเบ็ดก็จะเป็นไม่เกินหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ถ้าตกบนเรือนะครับ เราจะใช้ยาวไม่ได้นะครับ แต่ถ้าตกตามฝั่งก็ สามารถใช้ แปดฟุตหกฟุตอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ถ้าตกบนเรือนี่ต้อง คันสั้นๆนะครับ จะเกะกะเกะกะนะครับ พอพอตะกั่วถึงพื้นแล้วผมก็จะหมุนเข้านะครับ แล้วก็ตึงสายตึงสายไปแล้วก็หย่อนสายให้หย่อนสายคืนไปสักประมาณสามสิบเซนนะครับ เวลาปลาดึงมันจะได้ ได้ให้มันดึงเข้าไปนะครับ ถ้ามันตึงเกินไปปลามันก็จะ ปลามันก็จะกินแล้วก็มันจะปล่อยปล่อยเหยื่อนะครับ เราก็จะ เสียโอกาสในการวัดปลานะครับ ก็เทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราใช้ไปด้วยแล้วก็คนไปด้วยนะครับ เอาไม้คนคนคน ดันดันดันให้มัน เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ทำประจำประจำนะครับ ไม่เอาครับ ไม่รอครับ รอย้ายหมายกันครับ ครับ สภาพหมายครับ น้ำไหลเบาๆนะครับ โอเคครับ โอ้ ปลาดุกนะครับไซส์ประมาณครึ่งกิโลกรัม นี่ครับผลงาน คนเดียวนะครับ เกือบเต็มกระติกนะครับเหลือประมาณ สิบเซนนะครับเหลือประมาณสิบเซนเต็มกระติก กระติกก็ ใหญ่อยู่นะครับ ประมาณสี่สิบเซนนะครับความสูง นะครับกระติกนะครับ มีพันหน่อยนะครับโอ้เรือปลาดุกนะครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับไซส์ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ